เมื่อกี้นี้แกล้ง
อืมผิดจริง
ลงจริง
เออจริง
ผิดจริง <chuckles>
เออ
เออ
เอาพูดถึงทริป
คลิปครอบครัวหน่อยเออ
ครอบครัวเนี่ย
อันทิป
ที่ไปในช่วงสงกรานต์
อ๋อ ได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ happy ไหมคะ
happy ค่ะ ดีค่ะ หนูก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรสักเท่าไร หนูก็ feel feel
เออ
ใช่
ไม่ได้ เขายังไงก่อนเขายังไงก่อน
อะไรใหม่ ๆ
อะไรนะที่ว่า feel นี้หมายถึงว่าไปพักผ่อนหย่อนใจกี่วันนะคะ
เออ
ไปแค่ ค้าง สอง คืนค่ะอืม
อืม
แล้วก็เปลี่ยนบ้าน สอง หลัง
เออ
เพราะว่าบ้านมันเต็ม มันเป็นทริปที่บังเอิญว่างพร้อมกันทุกคนก็เลยจัดกันไป
อืม ที่นั้นไปกี่คนคะพี่โบ
สิบหก คนค่ะ
อืมทั้งสองครอบครัวพ่อแม่ของเรา
อ๋อ หลายบ้านเลย มีฝั่งบ้านโบว์
เออ
บ้านพี่เล็ก บ้านเพื่อนพี่อาเล็กอีก สอง คน
อืม
ใช่ แล้วก็ลูก ๆ เขาอะไรเยอะแยะหลายคนค่ะ
อืม อืม กับทริปนี้มันไปทำอะไรกันบ้างอ่ะเออไปพักผ่อนยังไงบ้างไปเที่ยวทะเลไปอะไรค่ะ
เปลี่ยนที่นอน เปลี่ยน เปลี่ยนแม่ครัวฟีลนั้น
เออแค่นั้นเลย
<chuckles> ไปหาข้าวกินแล้วก็เปลี่ยนที่นอนกันคือ
เออ อืม
คือเราเหมือนแบบเราอยู่แต่กรุงเทพเนาะ ก็เลยแบบ เออลองหาอะไรใหม่
อืม
ๆ ทำดู เพราะว่าสงกรานต์เราก็ไปไอคอนมาเรียบร้อยแล้วเติมเต็มเรียบร้อยแล้วอืม
อืม ค่ะ เออ
ขอโทษ ๆ
เอออย่าง moment หวานๆซีนหวานๆเงี้ยมีให้แบบได้เติม feel เติม joy เติมอะไร
หวานอยู่แล้ว
อืม
มางานนี้ก็เติมได้นะ ถ้าแบบใครที่ขาดหวาน
เออ
หวานไม่พอ
อันนี้ก็อร่อย
เออขายของเลิศ
กลัวน้ำตาตก
ไม่ ไม่ค่อยหวานอะไรกันขนาดนั้นอยู่แล้วอะ มันก็ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ อืม เบื้องหลังกับเบื้องหน้าเหมือนกันเลย
เออ
ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ใช่
แต่เออเลิศแต่สิ่งที่เขาโฟกัสก็คือชุดบิกินี่ครึ่งท่อนของเราเซ็กซี่
อ๋อ
ขยี้ใจ
ใช่ ขยี้จุดติ๊งเนาะ
เออ
ก็ให้ ให้คนได้เห็นกันบ้าง ให้ได้ชื่นใจกันบ้างว่า
อืม
ต่อให้เราจะเป็นสาวอวบ เราก็สามารถสวยได้ในรูปแบบของเราได้เหมือนกัน
ไม่นะแม่ทำไมทำไมถึงคิดว่าเออมีคนอวบอยู่หรอ
ยังมีคนบอกอีกเหรอว่าเออ
มันก็จะมีอยู่อีนึงแหละ
<laughs>
จะมีคน
มันก็จะมีอยู่ ชอบทักว่าแบบ
เออ
เออ อ้วนจัง อวบจัง
อืม
ทำไมทำอะไรอ้วนจัง
อืม
เหนื่อย
เออ
ก็ต้องกิน
เออเรา
เออ
กินเสร็จ
กินแล้วไม่ได้ดม
ไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็นอน
เออ
นี่คือผลลัพธ์ ถ้าอยากได้แบบนี้ลองทำดูสิคะ
<laughs> อันนี้พูดเหมือนตลกแต่ว่าก็ไม่ได้แบบซีเรียสกับหุ่นหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถามว่าอยากหุ่นดีไหม เรามีหุ่นในใจอยู่แล้วที่เราอยากได้แบบ
อืม
Kendall อะไรอย่างเงี้ย แบบโอ้โฮ
อืม
สวยสับร่อง
นางแบบเนาะอืม
สิบเอ็ด ก้นเป็นลูกพีชเหมือนข้างหลัง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก้นเป็นลูกพีช
เออ
ก็ชอบ ชอบจริง ๆ แต่ยังทำไม่ได้
อืม อืม
ไว้เป็นเรื่องของอนาคต
อืม
ถ้ามันทำได้ก็อย่างที่เคยบอกไป มันจะได้เห็นกันแน่นอน
ด้วยความที่เราเป็นดาราก็คือมันจะต้องมีความสวยความหุ่นดีตามแบบ beauty standard มันกดดันเรายังไงบ้างคะแม่แล้วก็คนที่ทักบ่อยๆเลย
ใช่ หนูว่าอันนี้มันสมัยใหม่แล้วด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่คนเขาก็เสพที่ผลงานกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เสพ
เออ
ตัวตนของนักแสดงคนนั้น ๆ ที่ ที่เผยออกมาให้เห็น อะไรเงี้ย อย่างเรา อย่างเงี้ย เราก็เป็นแบบ feel comedy สาว
อืม
ก็หลายๆคนก็เริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าเรียบร้อย
<laughs>
ก็เลยแบบเออก็ปล่อยใจปล่อย feel ไปแต่ก็ถามว่ายังคง control เรื่องการกินอยู่ไหมก็ control ปกติแต่มันก็คงจะมีวันที่แบบเออใกล้จะเป็นวันที่
ค่ะ มันของผู้หญิง
เลือดมาเยอะเลือดจะไปลมจะมาก็จะมีสิวขึ้นบ้าง
เออ อืม อืม
ท้องจะป่องบ้าง
อืม
อาจจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเห็นแล้วเออท้องป่องจริงๆแต่มันก็ป่องมาตลอดแหละเออ
อืม <laughs> เออ
<laughs> เพราะเราก็นะเราก็มีอันจะกินอะเนาะเออเราก็ต้องกินเรื่อยๆเติมเต็มเรื่อยๆวันไหนที่เหนื่อยก็กินเข้าไป
เออ ในการที่มีคนทักว่า
ใช่
อวบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันบั่นทอนเราไหมแม่ตอนทำ
อืม บั่นทอนไหมแรกๆก็บั่นหลังๆก็เริ่มแบบไม่บั่นแล้วสบายใจ
เออเออ
เธอเห็นว่าฉันก็สวยอยู่นี่ถูกปะล่ะถ้าฉันอวบขนาดนี้ฉันสวยขนาดนี้คนยังชมขนาดนี้ถ้าฉันผอมอ่ะ
เออ เออ
เออ
เออ
กลับไปที่
โลกมันจะไม่หยุดหมุนเลยเหรอ
อ้ายขนาดนั้นเลย เออ ถ้าผอมไปก็ ก็แย่เลยที่นี้
ใช กลัวว่าแบบมันจะแบบหยุดชะงักเกินไปด้วยความสวยของเราเออ
เออ แล้วคนที่อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาอย่าง
ขอโทษค่ะ
เออเขาเขา
เช่นพี่อาเล็ก
เขาจ้องตาเราแล้วเขาหยุดโลกหยุดหมุนแล้วเออ
เออ
อีนี่มันร้ายนะคะ
ไม่ไม่มีนะเหตุการณ์นั้นไม่น่าเกิดขึ้นว่าโลกเรายังดำเนินต่อไป
เออ
ใช่เราไม่ได้เป็นดวงอาทิตย์ เรายังอยู่ปกติของเรา
เออ อย่างเดี๋ยวพี่อเล็กบอกว่าบอกกับเรายังไงบ้างคะชื่นชมเราไหม
ไม่พี่เล็กก็บอกว่าเออถ้าถ้าแบบ firm ได้ก็ดีลงได้ก็ดีมันก็จะได้แบบสวยขึ้นบอกว่าเออจริง
อ๋อเหรอ อืม เออ
ถ้าแบบผอมกว่านี้ก็ต้องสวยกว่านี้อีกอะดีอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
อืม
เว้นไว้ก่อนแป๊บนึงเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราเหมือนได้พักผ่อนจริงๆเราก็เลยโอเค ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจอะไรเงี้ยฮะ
แต่ว่า
ยังไง
มุมมองสวยแบบพี่เคนโดมาแน่เร็วๆนี้หมายถึงว่า ออกกำลังกายฟิต
มุมมองทัศนคติ
เออ
เป็นเคนดอลอยู่ละ
อ่า
หุ่นค่อยว่ากัน
เออ อืม
ไม่รีบไม่รีบ
อยากให้ให้กำลังใจ
ยากอยู่มันยากอยู่
สาวอวบอย่างเราๆยังไงบ้างคะที่แบบกำลังตั้งใจจะลดละ
หนูว่าสาวอวบทุกคนน่ะรู้แหละว่าตัวเองทำอะไรอยู่แล้วก็กินอะไรอยู่เนาะแล้วก็คือส่วนตัวโบอะเป็นคนรู้ตัวแหละว่ากินอาหารค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีแต่ว่าด้วยระบบเผาผลาญหรือว่าเมตาบอลิซึมของเราเนี่ยเนี่ยจริงจังเลยวะเมตาบอลิซึมของเรามันไม่เท่ากันกับสาวผอมๆที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
เออ เออ
ลองคิดดูแล้วกันว่าไอ้พวกผอมอาจจะพยาธิเยอะก็ได้
เออ เรา
เราแค่ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิกัน
<laughs> เออเลิศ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 
แค่นั้นแหละอย่าคิดมากค่ะสาวอวบก็ก็สวยเหมือนกันผอมไม่ได้แปลว่าสวยทุกคนนะคะ
เออ
แต่ผอมก็มีคนสวยเหมือนกัน อวบก็มีคนสวยเหมือนกันค่ะ
เออ เดี๋ยวเออเดี๋ยวขออวบต่อแล้วกันเนาะพี่โบเนาะ
อวบไปก่อนอวบไปก่อนอวบต่อไม่รอแล้วนะ
เออ เออ พี่โบเดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งค่ะในพักหนึ่งเขาจะมีการโยงว่าพระเอกโลกสองใบไม่แต่งงานสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โบ
ค่ะ จับเลยเหรอ
เออเออ
แต่แฟนเราก็หล่อจริงอะ
เออนี่ละหนึ่ง
ถ้าจะมีมันก็ ก็ไม่ได้ปะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เออ
ไม่ได้ปะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ปกติแหละที่ที่จะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องปกติอะคนเจ้าชู้อะ มันเป็นเรื่องของระบบประสาทอะ
เออ เออ
ระบบประสาทมันไม่ปกติเหรอคะ
เข้าใจปะ
เออเออเรื่องของระบบ
ระบบประสาทมันเป็นยังไงคะ
ไม่มันเป็นเกี่ยวกับความคิดของคนแหละค่ะที่
ประสาท เออ
เขาอาจจะเศร้าหมองเขาอาจจะอะไรใดๆเราก็พูดไม่ได้เหมือนกันว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน แต่อาเล็กจะเกิดขึ้นไหมถ้าเกิดขึ้น
อืม
ก็เดี๋ยวก็เห็นกัน
เออเราคิดไหมไหมว่า
โทรเตรียมพี่วินมอไซค์เลย
ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ด่วนเลย
กระทืบ
เออ
ส่วนตัวเราดุแค่ไหนหรือว่าเราจริงจังกับเรื่องอย่างนี้มากแค่ไหน
ก็ ก็ถ้านอกใจก็คงไม่เอาแล้วเหมือนกันค่ะมันมันไม่ได้อยู่แล้วปะมันมันไม่ปกติอ่ะใครจะไปทนต่ออ่ะ
อืม เออ
แค่รู้สึกว่า
เออ
ถ้าเผื่อใจไปรักอีกคนแล้วอ่ะ ก็ไปเลยดิ
อืม
ในเมื่อถ้าถ้าตัดสินใจเริ่มที่จะมีความชอบกับคนใหม่แล้วแปลว่าคนเก่าอ่ะ มันไม่ได้เท่าเดิมแล้วอ่ะ
อืม
ก็ไปเริ่มรักกับคนใหม่เหอะแล้วก็ปล่อยเราไปเพราะเดี๋ยวก็จะมีคนรักเราร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เออเราไม่คิดจะรั้งเขาหรอครับเพราะว่าเรายังรักเขาอยู่
อันนี้ในมุม
เรา
ในมุมในมุมมองนะในมุมมองนะ
ในมุมของเรานะในมุมของเรานะ
เราอ่ะเราไม่ล้างเขาอยู่แล้วเพราะว่ากางเกงเราก็ล้างประมาณนึง มันล้างรอแล้วไม่ต้องล้างเรา
<laughs> อ๋อ เออ โอเคเลย
อวบไง
เออ
คือส่วนตัวถ้าถ้าเจออะไรแอ
ได้ได้
อะไรแบบนี้
คอาร์แอคอาร์ก็คือเราจะจัดการณบัดนาวทันทีเลย
เราอาจจะไม่ได้ไปยุ่งกับผู้หญิงสักเท่าไหร่หรอกถ้า
เออ
อ่า
เกิดขึ้นนะเราจะจัดการที่คนของฝั่งเราก่อนว่ามันเป็นยังไงเรามันเป็นยังไงเราไม่ดีหรอเราเป็นถึงนางเอก
อืม อืม เออ
ช่องสาม
เออ
สวยขนาดนี้ผมยาวขนาดนี้
เออ
สะโพกก็
ขนาด
เซ็กซี่สะบึมบรมขนาดนี้
เออ
ยังจะแบบไปรักคนอื่นอีกเหรอโอ้ my god
ไม่แต่ส่วนตัวโบเป็นคนตรงไปตรงมาไหมว่าคือแบบถ้า
อุ้ย คุณพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เส้นเว้นกันมาค่ะ
เมลดา
ยังไง
พี่ส่วนตัวเป็นคนตรงไปตรงมาไหมถ้าแบบว่าเอ้ยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ ไม่ชัดเจนอ่ะ
ก็ก็ตรงไปตรงมาค่ะเผลอๆแอบกัดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ไปไหนมาหรอ
เออ
คุยกับใครหรอ
เออ
เอาหรอสวยเนาะ สวยอยู่เลยสวยเลยสวยเลยลองหน้าเหมือนกันนะเนื้อคู่ปะ
อย่างนี้ได้เหรอ
ลองลอง ลองไปคบกันดูลองไปคบกันดูน่าจะแบบไปได้ไกล หลายๆคู่ก็ไปได้ยาวเหมือนกันที่เราพูดอย่างนี้
จริงๆเราเป็นเรามี skill เรามี
แม่อยู่นะ
skill การสืบไหมการสืบการเจาะอะไรเงี้ย
ไม่ต้องให้ถึงหนูหรอกค่ะ
เนี่ย
อีเสื้อลายชมพู
ผู้จัดการเหรอคะ
พี่ชายพี่ชาย
ไอตัวเนี้ย
เออ
สืบเก่งมากคือถ้าเราให้หาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเจอก่อนคนแรกเลย
เออ ติด
แต่เอาจริงๆไม่ต้องให้ถึงหนูหรอกพวกพี่อ่ะก็น่าจะ
<laughs> น่าจะช่วยกันแล้ว
ว่าจะโทรมาละ
เออเออ
เป็นคนมีมีเอ๊ะมีอะไรไหมมีติ๊งไหมถ้าสมมติผิดปกติ
เก่งเก่ง
มีกลิ่น
เซนค่อนข้างแรง
เออแต่ sense แรงแต่แต่ว่าตอนนี้ sense ยัง
จริงๆแบบรู้เรื่องเลย
sense ยังไม่ได้ทำงาน
ตอนนี้เซนมาไหม
อาจจะมีบ้าง
เอ้า
เอ้ย
อาจจะมีเซนบ้าง แต่ก็ถามเลย
เออคืออย่างเมื่อคราวที่แล้วสัมภาษณ์
อืม
คนก็จะนิดนึงกับประโยคเราที่บอกว่ามีคนไม่รู้ด้วยเหรอเออ
เออ
มีในคอมเมนต์ใน
เออ
YouTube อ่ะเอาเขาคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋
เออ
หนูว่า
อ
ไปอยู่ไหนมา
ไม่รู้จริงเหรอพี่
เออ
พูดเราน่ารักนะ
เออ
เออ หลายคนก็เลยบอกว่า เอ๊ะ หรือโบส่งสัญญาณเตือนใครหรือเปล่า ว่า เอ๊ะ ไม่รู้หรอว่าฉันเป็นแฟนนะอะไร
โอ้มันไปคิดไปได้ขนาดเลยเหรอ
เออนี่ไงพวกเรา
ว้าว
เอ อ
ไม่มีไม่มี
เออ
ถ้ามีอ่ะ ไม่ใช่ทรงนั้นแน่นอน ถ้าไม่มีหนูไม่ใช่ทรงนั้นแน่นอน
เออมีอะไรบอกอยากบอกอเล็กไหมถ้าแบบเออ
เออแล้วชอบ
ก็ถ้าพี่จะไปอ่ะพี่ก็ไปเลย พี่อย่าทิ้งให้หนูต้องแบบคนเจ็บช้ำน้ำใจแบบนี้หรอกพี่
ดัง
คนเขารอต่อแถวอ่ะ
เออ ต่อแถวเราใช่ไหม
ไม่มีหรอกหนูพูดเล่น
เออเออแกสมแล้วที่เป็นนางเอกเออสมแล้วสมแล้วที่เป็น
ค่ะ
เออแต่ล่าสุดแฟนเธอเป็นมาเฟียนะ
เออ
อุ๊ย
เอ้ย
ปีนโต๊ะอะปีนโต๊ะหาเรื่องอ่ะ
เรา แบบว่า
โคตรเท่เลยอ่ะ
เออ
เธอก็โปรโมทโปรโมทละครเขาฉ่ำเหมือนกันนะ
ก้าวใจ ไม่แต่จริงๆมันเป็นหน้าที่ของนักแสดงช่องเดียวกันอยู่แล้วค่ะ
เออ
ที่ต้องแบบ ช่วยกันโปรโมทละครของกันและกัน คือไม่ใช่แค่พี่อาเล็กคนเดียวใครก็ตามที่ลงละครอย่างเงี้ยที่เราแบบบังเอิญได้ไปดูอ่ะเปิดเจออย่างเงี้ยวันนั้นกลับบ้านเร็วอย่างเงี้ยเราก็ต้องลงโปรโมทให้เขาอยู่แล้ว มันเป็นหน้าที่ของนักแสดงช่องเดียวกันอยู่แล้ว
ชอบชอบแนวแบบนั้นเหรอคะแบบ bad bad อะไรอย่างเงี้ย
ชอบโหดๆเนี้ยเออโหดแบน
กาวใจเหรอ
มันดูแบบท้าทายเหรอคะเออ
แบน
อะไรใหม่ๆไง
เออ
เออแบบ feel แบบเฮ้ยพี่โหดอ่ะ
เคยเคยให้เขาแบบโหดในชีวิตจริงเราไหมคะแบบสมมติสมมติคุณไม่กินข้าวมาเธอเธอลองโหดใส่ฉันหน่อยสิเออมีไหม
อ๋อเคยเคยพี่เล็กเคยแบบ
เออ
เจ็บ
เออ
เออ
โหดกลับ
โหดกว่า
อ่ะถ้าเขาโหดเราไหวเหรอไหวเหรอลูก
ก็ถ้าพี่โหดหนูก็ไหวอะค่ะ
พี่โหดนะน้องไหวไหม
เก่งวะโคตรเก่งเลยในชีวิตจริงมาเกิดขึ้นอีกร้องไห้ ค่ะคุณผู้ชมสวัสดีนะคะ
ใช่ไหม เฮ้ยอยากถามเรื่องเพลงเมื่อไหร่จะมีเพลงสักทีอะไรหลายคนรอเพลงแบบ
ขอหยิบโทรศัพท์โทรหานะคะ อยู่ oppo แแป๊บนึง
เออ
คุณดิวคะ
เออ
เพลงต่อไปจะมาหรือยังคะ อ๋อ
เออ
โอเคค่ะ ยังค่ะ
จัง
ไม่เพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวค่ายคุณก็บอกว่าคุณจะมีเพลงออกมาไง
ไม่
เรื่อยๆ ใช่ไหม
เออ
คิดเหมือนกัน
เออ ลองดูไหมลองทำทำดู
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะทำทำแล้วจะร่วมมือกับพวกฝั่งพี่แทนแหละอะไรเงี้ยคิดว่าจะร่วมมือจับมือกัน
เออ เออ
แต่ก็ยังไม่ว่างที่จะแบบให้คิวไปคุยว่าอยากได้ feel นี้ feel นั้น feel ไหน เพราะว่าล่าสุดฝังใจอ่ะ มันก็ยังไม่ได้แบบว่าขนาดนั้น แต่มันเป็นเพลงที่เพราะนะ แต่แค่แบบอาจจะยังไม่ได้ตรง mood เราขนาดต้องมาคุย mood กันใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ
เพราะคุณฮอตไง
อ๋อน่าว่าแล้วเอาเอาแล้วเอาลงได้แล้วนี่ลงได้แล้ว
เออ โอเค โอเค สบายใจละเออ
สบายใจแล้ว
ขอบคุณค่ะ
happy ยัง mood ดีๆยัง mood ดีๆยัง mood ดีๆแล้วเออเห็นปะดูด
ดีแล้ว
mood ดีๆดูดไอวี่ทุกวัน
พอโดดแล้วจะสวยเหมือนเธอไหมล่ะ
ถูกต้องเพราะว่าโบคือ mood ดีๆของทุกคนนะคะ
เหนื่อย
<laughs>
โบกองกลาง
โอเคโบกันไหมครับ